สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ รายการพ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จ วัดระฆัง ยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัย ส่วนมวลสาร มวลสารหลัก ที่ เพิ่มเข้ามาใน บล็อกพิมพ์นี้นะครับเป็นเนื้อ ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ เป็นพระที่มี ความวิเศษเนื้อหาสาระที่งดงามเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ พ่อใหญ่มหาจึงได้ชื่อว่าเป็นองค์ครู เป็นองค์ดินเจ็ดโป่งนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับเรียกว่าดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองเรียกว่าผงพุทธคุณ วิเศษห้าประการนะครับ ผงพุทธคุณวิเศษห้าประการ นะครับเพื่อนๆอีกรอบนะครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนะครับ เราจะเห็นดินเจ็ดโป่งนะครับนี่เราเห็นเป็นเม็ดเหมือน ลูกแครอทนะครับเนี่ยที่หน้าที่พระพักตร์ท่านนี่เห็นไหมครับแล้วก็ดินหลักเมืองนะครับเนี่ย ดำอมเขียวนิดๆเนี่ยนะครับนี่ดินหลักเมืองนะครับ แล้วก็ ดินเจ็ดป่า เราก็จะเห็นสีก็แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับแล้วก็แดง แดงอมเหลืองนะครับแล้วก็เหมือนลูกแครอทอย่างเงี้ยก็ดินโป่งนะครับ เราดูเนื้อหาสาระเนื้อของท่านนี้จะหนึกนุ่มดูฉ่ำเหมือนอุ้มน้ำนะครับเพื่อนๆเพราะเป็นเนื้อดินนะครับ ดินเนี่ยก็จะอุ้มน้ำฉ่ำน้ำยิ่งมาบวกกับผง ผงพุทธคุณผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห นะครับ ขณะเดียวกันนะครับท่านเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดินโป่งเหลืองนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะดินโป่งเหลืองนะครับเนี่ย ดินโป่งเหลืองแล้วก็หินศิลาธิคุณเห็นไหมครับเพื่อนๆที่พ่อใหญ่มหาชี้เนี่ยหินศิลาธิคุณหินแร่ทองนะครับ เพื่อนๆดูในตำราข้อมูลได้เพิ่มเติมนะครับค้นคว้าได้นะครับว่า สมเด็จวัดระฆังในยุคปลายที่มีเนื้อดินดินโป่งเหลืองเนี่ย เป็นยังไง องค์ที่มีดินโป่งเหลืองเนี่ยก็จะบวกเข้ามาด้วยหินศิลาธิคุณนี่หินแร่ทองหินศิลาธิคุณเนี่ยก็จะใส นะครับใสเหมือนแก้วเลยนะครับหินศิลาธิคุณนะครับ ส่วนหินแร่ทองหินแร่ทองเนี่ยเขาก็จะเหลืองเหมือนทองแต่ใสเหมือนแก้วนะครับเพื่อนๆ โบราณท่านว่าอย่างนั้นนะครับ จะจะอยู่ใน อยู่ในบรรดาดินโป่งเหลือง ดิน เจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองนี่แหละครับจะอยู่ใน กลุ่มก้อนเดียวกันนะครับโบราณท่าน บอกไว้ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้เช่นนั้นนะครับเพื่อนๆอย่างองค์นี้คลาสสิกนะครับ พ่อใหญ่มหาจึงได้นำมา แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับเรียกว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับเพื่อนๆยิ่งถ้าเราดูด้านหลังนี่ก็จะเห็นชัดนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยด้านหลังเห็นไหมครับนี่ ด้านหลังนี่ท่านจะชัดนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เราจะเห็นร่องรอย มีมีมีรอยปูไต่ด้วยนะครับนี่คือรอยปูไต่นะครับ ขอบข้างนี่เห็นไหมครับขอบข้างนี่ท่านก็จะ ก็จะมนทื่อไม่เป็นเหลี่ยมนะครับมนทื่อเลยนะครับเนี่ย มนทื่อนะครับ ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นเห็นไหมครับเนี่ยดินดินเจ็ด ดินเจ็ดป่าดินโป่งเหลืองดินหลักเมืองเนี่ยเห็นไหมครับ มีทั้งเม็ดดำเม็ดเขียวเม็ดหยกเนี่ย เยอะไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ดินเจ็ดโป่งเนี่ย ดินเจ็ดโป่งลูกเหมือนลูกแครอทนี่นะครับดินเจ็ดป่าเนี่ยสีดำๆดินหลักเมืองก็เนี่ยที่พญามหาชีแล้วก็ดิน มีทั้งเม็ดหยกนะครับนี่เพื่อนๆ ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็มีลักษณะร่องรอยการอุ้มน้ำฉ่ำน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ เหมือนเนื้อบอบช้ำนะครับเพื่อนๆเราสังเกตดูว่าเนื้อบอบช้ำนะครับ หญิงเด็กอายุสิบแปดปีผิวพรรณก็จะอีกแบบหนึ่งเต่งตึงแต่ถ้าแปดสิบปีผิวพรรณเขาก็จะเหี่ยวย่นนะครับเรียกว่าผิวบอบช้ำนะครับเพื่อนๆลักษณะอย่างนี้ นี่คือด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นเนี่ย เพื่อนๆเห็นรอยปูไต่ไหมครับนี่คือรอยปูไต่นะครับนี่รอยปูไต่ รอยปูไต่นะครับ แล้วเราดูความ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับโดยกายภาพเนื้อผ้าเขาจะไม่ไม่ราบเรียบนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับรอยปูไต่แล้วก็มี หลุม หลุมเทพหรือว่าหลุมดวงจันทร์เนี่ยเม็ดเล็กๆผุดขึ้นเนื้อพุนเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นในเนื้อเนื้อเขาจะพุนไปเลยนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับ เป็นสิ่งที่สวยงามแปลกแล้วก็มหัศจรรย์นะครับองค์นี้ พ่อใหญ่มหาจึงให้ชื่อว่าเป็น เป็นองค์ครูทีเดียว ที่ให้เราได้ศึกษานะครับ เพื่อนๆดูเราก็มาศึกษาร่วมกันนะครับอย่างนี้เรียกว่าองค์ดินเจ็ดโป่งนะครับ ค่อนข้างจะจะหายากนะครับเพื่อนๆค่อนข้างจะหายาก สายอนุรักษ์นี่เราก็ดูเนื้อหาผงพุทธคุณ ดูประวัติการสร้างดูความเป็นมาเป็นสำคัญนะครับ เราเราต้อง ก้าวข้ามราคา ก้าวข้ามสาย เรียกว่าสายพาณิชย์ไปก้าวข้ามไปเลยนะครับเพื่อนๆเราก็อย่าไปตกหลุมเพียงแค่ว่าพระแท้ต้องขายได้นะครับ นะครับเราเราต้อง ผ่านข้ามพ้นนี้ไปให้ได้ ว่าถ้าเราศึกษาเราอยากครอบครองสักองค์สององค์ เราเดินเราหาเรารอคอย นะครับเราสวดมนต์สมาธิภาวนา เจริญจิตภาวนา เราก็พยายามหาไม่นานเราก็จะเจอนะครับเพื่อนๆเราเราต้อง ก้าวข้าม สิ่งที่ว่าพระแท้ต้องขายได้หรือว่าพระแท้ต้องราคาแพงไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาตั้งสติแล้วก็ศึกษา ในตำราจารึกอักษรที่ปรากฏ แล้วเราก็ค่อย ศึกษาสะสมกับผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ ศึกษาจากคลิปต่างๆ YouTube บ้างที่อาจารย์นำมาลง ปรึกษากับครูบาอาจารย์ในสมาคมในชมรมเข้ารับการอบรมถ้าหากเขามีอบรมที่ไหนแล้วก็ ศึกษาดูนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ นี่เราดูเห็นไหมครับนี่ หินศิลาธิคุณนะครับนี่สวยงามนะครับบางท่านเรียกว่าหินเม็ดพระธาตุนะครับนี่เราก็จะเห็นเป็นคราบคราบแคนไซต์นะครับนี่คราบแคนไซต์ผุดขึ้นในร่องในหลุม จะจ้านมากเลยนะครับองค์นี้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย นี่คือด้านบนแล้วก็มาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็สวยงามนะครับนี่ ด้านล่างดูความงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เป็นหลุมเป็นบ่อมีร่องรอยการเกิดขึ้นของ เนื้อคราบแคนไซต์นะครับในหลุมหลุมเทพนะครับนี่เรารู้ทุกมุมนะครับเพื่อนๆเพื่อความสบายใจของเรานะครับนี่ เราก็จะเห็นลักษณะ คราบแคนไซต์นะครับผุดขึ้นในองค์พระนะครับเนี่ย เป็นร่องเป็นยาวเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเราดูอย่างนี้นะครับ เราดูทุกมุมนะครับนี่แล้วก็ดูอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เรายังเห็น ดินหลักเมืองเราก็เห็นนะครับนี่ดินหลักเมือง นี่คือคราบแคนไซต์นะครับผุดขึ้นในในองค์พระนะครับ คราบแคนไซต์ก็จะใสนะครับใส ใสเหมือนแก้วนะครับแล้วก็จะมีคราบอนาคอไนท์รอบ ขอบ หลุมเล็กๆผุดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือด้านหลังที่นี้ด้านหน้านะครับ เราดูเส้นเห็นไหมครับลูกเส้น ขอบกระจก เส้นวาสนาเส้นบังคับพิมพ์ ก็อยู่ที่เราจะเรียกนะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ แล้วเราดูเป็นใหญ่หนานะครับแล้วลักษณะเนื้อเกิน สะบัดมาด้านหน้าหมดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเราส่องดูนะครับนี่ เนื้อเนื้อที่เกินมาเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยตรงนี้นะครับ เนื้อท่านนี่จะโยงไปด้านหน้าหลุดมาด้านหน้านะครับเกินมาด้านหน้าหมดเลยนะครับเนี่ย นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับถ้าเราดูดูดีๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย หนานะครับแล้วก็เนื้อที่เกินออกมาท่านก็จะโยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับเข้ามาด้านหน้าหาตัวองค์พระนะครับ อ่าแล้วก็เราดูเป็นลักษณะหวายผาซีกเล็กๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ลักษณะหวายผาซีกเล็กๆนะครับผุดขึ้นในองค์พระ แล้วก็เนี่ยเกศสะบัดพลิ้วนะครับ สะบัดพลิ้วจดที่ซุ้มระฆังพาดผ่านซุ้มระฆังไปเห็นไหมครับนี่ เขาจะเอียงมาทางด้านซ้ายเรานะครับนี่ เอียงมาทางด้านซ้ายเราฝาองค์พระเล็กน้อยนะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆเกศสะบัดพลิ้วนะครับ เอียงมาทางด้าน ซ้ายเราฝาองค์พระนะครับนี่ แล้วก็เราก็จะเห็นก้อนหินศิลาที่คุณเห็นไหมครับ ก้อนหินศิลาที่คุณเนี่ยที่พระพักตร์เห็นไหมครับ ผุดขึ้น สวยงามนะครับแล้วก็จะมีลักษณะนี่ครับคราบแคนไซต์ใน ซอกรักแร้นี่เห็นไหมครับถ้าเราดูดีๆซอกรักแร้ด้านขวาเราซ้ายของพระนี่จะสูงขึ้นนะครับ เพื่อนๆยกสูงขึ้น เว้าแหว่งสูงขึ้นนะครับแล้วก็เนื้อด้านในก็จะม้วนนะครับ ม้วนเข้าไปหาแขนนะครับ ตรงชายจีวรเนี่ย เรียวบางข้อศอกเนี่ยเขาจะเรียวบางเล็กแต่ว่ามุมด้าน ซ้ายเราฝาของพระเนี่ยเขาจะแขนจะอวบใหญ่นะครับเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของ พิมพ์ ใหญ่ชายจีวรนะครับหรือบางท่านเรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์รุงพุทธนะครับ พิมพ์รุงพุทธนะครับ พิมพ์ใหญ่ อกวีเราก็เรียกนะครับเพื่อนๆนี่พิมพ์นี้นะครับดูเนื้อท่านนะครับดูเนื้อฉ่ำนะครับเพื่อนๆนี่ ดูเนื้อฉ่ำนะครับดูเนื้อฉ่ำมากสวยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูนะครับนี่ เนื้อผิวพรรณวรรณะท่านฉ่ำนะครับ แล้วก็ดู ฐานหมอนรองสิงห์นะครับนี่ ฐานหมอนรองสิงห์เนี่ย ดูแล้วลักษณะเป็นร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆนี่ เรียกว่าฐานหมอนรองสิงห์แล้วก็ ฐานสิงห์นี้ตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับนี่ตกท้องช้างเห็นไหมครับนี่ตกท้องช้างแล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าเราจะดูแล้วก็ เป็นโคมฝานนะครับเพื่อนๆนี่ลักษณะเป็นโคมฝานนะครับนี่ โคมฝานดู เนื้อของพระเนี่ย ลดลั่นกันลงมานะครับนี่ ข้างบนก็สโลปขึ้นไปนะครับตกท้องช้างเห็นขาสิงลำไรนะครับนี่ เห็นขาสิงลำไรนะครับ แล้วเรามาดูซุ้มระฆังนะครับเพื่อนๆซุ้มระฆังนี่ลักษณะ ลักษณะเป็นหวายผาซีกเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆดูใช่ไหมครับเนี่ย เป็นลักษณะหวายผาซีกเล็กน้อยนะครับนี่ เห็นไหมครับดูสวยงามนะครับ เป็นลักษณะหวายผาซีกเล็กน้อยนะครับเนี่ย เห็นด้วยตาเปล่าเลยนะครับนี่ แล้วก็เส้นครับเส้นบังคับพิมพ์นี่ก็ชัดนะครับ สวยงามปลายพระบาทนี้นะครับถ้าเราดูเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ตรงกับนะครับข้อศอกแขนนี้นะครับ เราดูทุกจุดดูทุกมุมนะครับเพื่อนๆดูความงามนะครับ ดูความงามดูความเป็น เอกลักษณ์ของ เนื้อดินเจ็ดโป่งนะครับ ดินเจ็ดโป่งนะครับองค์องค์นี้บางท่านก็เรียกว่าดินโป่งเหลืองนะครับ ดินโป่งเหลืองก็ก็เรียกนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับดินโป่งเหลืองก็เรียก ดินเจ็ดโป่งก็เรียกนะครับ สวยงามองค์นี้พ่อใหญ่มหาเชื่อว่าจะต้องมีแร่แร่เหล็กเหล็กไหลเหล็กน้ำพีเหล็กไหล เงินยวง หรือว่าเหล็กน้ำพีเหล็กไหลเมืองบางบด เหล็กไหลข้าวตอกเม็ดพระร่วง หรือว่าเหล็กน้ำพีต้องมีนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ เราลองอาราธนาท่านสัมผัสด้วยแม่เหล็กดูนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับเราศึกษายังไงก็สะสมตามนั้นนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ มาอย่าง งดงามนะครับดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ เห็นไหมครับดูอีกรอบนะครับ นะครับเพื่อนๆนี้ อย่างนี้ทำให้เราทำให้เราเห็นแล้วเราก็สบายใจในการสะสมนะครับเพื่อนๆ เรา เราศึกษายังไงนะครับ เราศึกษายังไงเราสะสมความรู้เราสะสมประสบการณ์มายังไงแล้วก็ เราก็เอาตามที่เรา คิดเอาตามที่เรามีองค์ความรู้ถูกต้องไหมครับเราจะได้สบายใจนะครับ แล้วเราก็ ข้ามพ้น หลุมพรางที่ว่าพระแท้ต้องแพงพระแท้ต้องขายได้พระแท้ต้องอยู่ใน คนมียศคนมี ฐานะนะครับเราเราต้องข้ามตรงนั้นไปให้ได้นะครับเพียงแค่ว่าเราเราศรัทธานะครับเรามีศรัทธานะ เราเราเป็นชาวพุทธเรามีศรัทธาเราหวังอยากครอบครองเราก็หมั่นหมั่นศึกษาหาความรู้นะครับ เมื่อเรามีองค์ความรู้แล้วเนี่ยมันก็ง่ายต่อการตัดสินใจง่ายต่อการแสวงหา เมื่อเราเจอนั่นแหละเราจะได้ตัดสินใจได้ถูกนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ค่อยสะสม ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆสังเกตค่อยๆวิเคราะห์ค่อยๆแยกแยะ แล้วก็ประมวลเป็นองค์ความรู้ของเราแล้วก็สะสมตามที่เรา ตามที่เราต้องการนะครับตามที่เราชอบนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ได้นำมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน เพื่อนๆดูแล้วก็ตกอกตกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องสองบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ